มาชงชาเขียวกันนะคะ ชาเขียว เข้มข้นหวานน้อยค่ะ 2แก้วนะคะ ใส่ครีมเทียมไปก่อนนะคะ 8 ช้อน ตามด้วยน้ำชาเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์ 2 แก้วนะคะ 22 ออนซ์ 2 แก้ว ใส่ครีมเทียมไป 8 ช้อน ใส่น้ำชาเขียวลงไปแล้ว 300 ml ตามด้วยนมข้นหวานนะคะ 4 ช้อนนะคะ เตรียมน้ำแข็งมาค่ะ เทน้ำชาเขียวของเราลงไปนะคะ แบ่งให้เท่ากันค่ะ 2 แก้ว เทนมข้นจืดลงไปนะคะ ใส่นมข้นจืดลงไปเลย เพิ่มความมันให้กับชานะคะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวค่ะ ชาเขียว 2 แก้วหวานน้อยๆ อร่อยๆนะคะ พร้อมส่ง พร้อมส่งค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ชาเขียวหวานน้อยๆ อร่อยกลมกล่อมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ